ค่ะพบกับน้องหลิงหลิงในช่อง LingNP นะคะ วันนี้หลิงหลิงจะมาเล่นเกม Robber the Mom นะคะ มันจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ โอเคเราต้องไปตาม mission นะคะ ไปกัน ไปตามเงินกันนะคะชึบ เข้าไปเร็ว ไปเลยไปเลย
Okay.
มาเร็ว มาเร็ว Stop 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 โอเค ไปกัน โอ้โอ้โอ้น่ากลัวขนาดไหนฉันคิดว่ามันน่าจะน่ากลัวขนาดไหนอ่ะ
Okay.
โอ้โอ้เพชรเพชรเยอะแยะเลย ออกไปดีกว่า ไปกัน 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 ชึบชึบชึบ
Monster kill.
ตำรวจ
No, stop!
ฮ่าฮ่าฮ่า
No, no, stop! No, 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 stop! What?
โห ได้เงินเยอะเลย
No, stop! What are you? No, stop! No, stop!
ชั้นสองตามเขาไปเร็ว ฉันจะต้องเอาเงินมา
Okay.
ไปขโมยเงินมาดีกว่า
No, stop!
นี่แน่ค่ะฉันจะต้องออกจากออฟฟิศได้ก่อน
No, stop!
ฮะ
No, stop!
ฮ่าฮ่าฮ่าเก็บของได้เยอะเลยนะ ฉันยิงปืนได้ด้วย
Okay.
ยิงยิงยิงว้าว
Monster kill.
เอาเองเอาเงินไปฝากดีกว่า
Okay.
นี่ โอ้ได้ค่ะ เกต ด้วยชิป
Okay.
เอาแบบเป็น
Nope.
ฉันจะ เป็นที่ดีงาม
Okay.
ดีแล้วออกไปสโตเงินกันดีกว่า เราจะต้องไปพร้อมแสลง ไปกัน มาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
Okay.
มาขโมยเพชรกันดีกว่า โอเคค่ะ
Okay.
ชึบ โอ้ ชึบ โอ้ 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 no ฉันโดนยิง เร็วไปเร็ว
Nope.
เร็วเร็วเร็วเราต้องไปขโมยเงิน
No, stop!
เย้
Monster kill.
เงินเยอะ แน่
No, stop!
รวยดีนักขอหน่อย คุณก็รวยใช่ไหม
No, stop!
เอาเงินมาให้ดีๆไม่งั้นยิงเลย ว้าว ฉันมีเงินเยอะจัง ฉันมีเงิน โอ้โห ใกล้ได้แล้วนี่ เราต้องไปสู้ต่อ ไปเราไปซิตี้แบงก์กันนะคะ โอ้โห โอ้ นี่แหละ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  โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยนี่แหละนี่แหละ ฮะคุณยาย
Not good.
เรียบร้อยเอาไปเลย
Monster kill.
เข้าไปเร็วปีนขึ้นไป ต้องสู้เหรอ เพื่อนลงไปเหรอ
Okay.
โห ฉันต้องไปเอาเงิน นี่ โอ้ รวยเลยนะเรา เฮือ อาเฮือ อาเฮือ นี่แหละ ว้าว ไว้ฉันกลับมา
Okay.
ยิปปี้ยิปปี้ เร็วเร็วเร็ว นี่แหละ เราต้องรีบไป ฉันจะต้องรีบไป
Okay.
ฮ่าฮ่า รวยเลยเรารวยแล้ว เรารวยแล้ว พวกเรารวยแล้ว ไม่มีรถฟรีเลยเหรอ ขับก็ไกล เฮ้อ ของเงินหน่อยตัวจิ๋ว โหมหาเศรษฐี
No, stop!
Nope.
ไป อดเงินเลย
Not good. Nope.
เย้ หนูน่าจะเล่นได้พอแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย